เอา ทักทายสบายดีสวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็ อยู่กับ สองบ่าวหวันคือเก่า มื้อนี้สิมา ถ่าย เฮอเบิ่งอีกคนเลย หลังจากที่บ่าวหวันลงคลิปไปมื้อนั้นก็ หลายคนก็หลายเว้าหลายคอมเมนต์ทุกคนบ่าวหวันก็เฮาอ่านมาแล้วแต่ยังบ่ได้ตอบคอมเมนต์เลย ยังบ่ว่างยังการช่วงทุกคนเลย ก็ สิมาตอบในคลิปนี้เลย สิบ่าวหวันสิบ่ตอบนะสิให้เบิ่งเองทุกคนเลยบ่าวหวันสิให้เบิ่งเอง หลายคนก็เว้า ZT ปลอม ของก๊อปของอย่างของไต้หวันของอย่างคูโบต้าปลอม ปลอมหรือแท้บ่าวหวันก็บ่ฮู้ทุกคนนะแต่สิให้ทุกคนสังเกตเบิ่ง ว่ามันเป็นเครื่องปลอมหรือเครื่องแท้สิให้เบิ่งจุดที่ มันสิมีจุดที่สังเกต เขาเอิ้นเพิ่นเลย เครื่องหมายมันหั้นนะ มันมีอยู่4บ่อนบ่ เดี๋ยวบ่าวหวันสิเอาให้เบิ่งนำกันเลยทุกคนเบิ่งนำกัน วิเคราะห์ไปนำกันว่ามันเป็นเครื่องแท้หรือเครื่องปลอมอันนี้จะเป็น ซื้อมาก็สิเป็น ZT 100แต่อันนี้จะเขาเอิ้นเขาอ่านในเรื่องบ่าวหวันก็บ่จัก PL คือยัง US PLUS นี่ จุดที่หนึ่งนี่อยู่ที่นี่ทุกคน นี่ตัวนี้ เห็นปะ จุดที่หนึ่งนี่ จุดที่สองนี่น่าจะเป็นตัวนี้ เบิ่งนำกันทุกคนเลย นี่ แล้วก็จุดที่สามนี่ นี่ จุดที่สาม จุดที่สี่อยู่นี่ทุกคนนี่ นี่อยู่ในนี่นะ นี่เห็นปะนี่จุดที่สี่ เครื่องหมายนี่นะ แล้วก็จะมี QR code ทุกคน QR code อยู่นี่ แล้วก็ตามไปด้วยตัวนี้ก็จะเป็น ภาษาไทยทุกคนนะภาษาไทยภาษาอังกฤษ ZT 100อันนี้กำลังคือที่มันเขียนบ่กำลังมันนะมีแต่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษทุกคน แรงม้ามันนะกำลังแรงม้ามัน เขียนบ่อยู่นี่นะ บริษัทสยามคูโบต้า ไปเลยนะ คอลเลกชันบ่จำกัด อันนี้ผลิตในประเทศ เพลอเป็นตัวภาษานี่ทุกคนเบิ่งเห็นบ่นี่ ตัวภาษาอยู่ลุมนี่ เสียง MA เสียง เมื่อวานกับบ่จักภาษาอังกฤษภาษานี้บ่จักนะ นี่ ที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้นี่ บริษัท สยามคูโบต้า รับประกันคุณภาพ3 ปีทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็น คูโบต้าปลอมหรือคูโบต้าแท้บ่าววันที่แน่ๆนะบ่าววันคิดว่าบ่มีคูโบต้าปลอมทุกคนถ้า อยากให้เรื่องนี้ไปฮอด ศูนย์คูโบต้าเลยก็ดีคือกันทุกคนเลย ว่ามันมีคูโบต้าปลอมแท้หรือบ่ บ่าววันคิดว่าบ่มีนะคูโบต้าปลอมนะคันคูโบต้าก็คือมีแต่บริษัทเดียวนั่นแหละบริษัทคูโบต้านะ รับประกัน3 ปีเขาเขียนอยู่นี่นี่ เบิ่งนำกันทุกคนเลย เมื่อวานก็บ่สามารถที่จะเว้าได้ของปลอมหรือของแท้ก็ให้คน สังเกตเบิ่งจุดที่เมื่อวานถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ แล้วก็มีFC คนนึงคอมเมนต์มาว่าให้เบิ่ง หมายเลขอันเคิงบ่ จังมันอยู่บ่เลอนี่ก็บ่จักเจ้าหน้าสิแม่นตัวนี้เนาะ แม่นบ่ทุกคนอยู่นี่บ่หมายเลขเคิงมันนะ ZT 100-210501อยู่นี่นี่ อันนี้บ่าววันสากมาแต่ไห้ทุกคนเลย บ่มี รถสายก็สายไปนี่แหละมัน ถ้ามันบ่โป้มอหลีนะคือมันไปบ่ฮอดไห้ซ้ำ อันนี้มันโป้มอยู่แต่มันโป้มบ่แห้งแต่ก็ บ่อยฝืนใช้นะมันย่านใช้ไประยะยาวหรือย่านมันมีปัญหาหลายทุกคนเลย คันซ่อมได้ก็จะซ่อมเลย เจอที่จะส่งเข้าศูนย์พอแล้วกันเป็นไปได้นะ เฮาไปเช็คอยู่ศูนย์เช็คระบบใหม่หมดเลย หมดแล้วบ่จุดที่ มีเครื่องไม้ยัง ราคานี่37,000ได้ทุกคนเลย37,000บ่แม่น30,000โทนได้37,000ประวันซื้อมานี่ทอหน่วยจักรนี่นะ บ่โลมอันนี้ก็ซื้อตั้งห้าอีนี่นะ เขาบ่เฮอมาเลย ตัวมากับมันก็เขาบ่เฮอเลย เขาไปแยกขายเฉยเขาเฮ็ด หานจีนนอกจานนี่นะ หานจีนอยู่ในเมืองเพราะว่าย้อนยังจากซื้ออยู่หานจีนนะคืออยู่เมืองนี่นะมันบ่มีหานของคนลาวทุกคนเลยมีแต่หานจีน ที่นำเข้า เครื่องจักรนี่นะ เครื่องจักรมันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้ออยู่แล้วแต่บางวันก็จะได้ตัวที่มันทนตัวที่มันดีก็คือคูโบต้าแหละเพราะว่าเครื่องเก่าที่ทอดออกก็เป็นคูโบต้า ET 95ตัวนั้นก็ เขาใช้มา20 กว่าปีแล้ว20 ปลายปีแล้ว คูโบต้า ET 95นะ ถอดเอาไปซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนชื่อ กะ น่าสิมืดแล้วทุกคนเลย ตัวที่สำคัญนี่ก็คือภาษาไทยนี่แหละทุกคนนะ รับประกันคุณภาพ 3 ปีคือภาษาไทยตัว เขียนเบาะรายละเอียดเครื่องกำลังแรงม้ามันนี่ เขียนเบาะอยู่นี่ก็มีแต่ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ก็บ่ฮู้ว่าเป็น ของแท้หรือของปลอม โอเคทุกคนไว้พบเดี๋ยวคลิปต่อไป ในเลิกอะ เฮาเบิ่งแล้วก็ คอมเมนต์บอกบ่าวหวันแน่ว่า เครื่องตัวนี้นะมันเป็นของแท้หรือของปลอม ก็ คอมเมนต์บอกบ่าวหวันแน่ทุกคนเนี่ย บ่าวหวันเองก็บ่ฮู้นะ ที่บ่าวหวันฮู้ก็คือคูโบต้านี่บ่าวหวันคิดว่าบ่มีคูโบต้าปลอม แต่ถ้ามันมีนี่อยากให้ศูนย์คูโบต้าตัวแท้นี่ออกมาตรวจสอบ ว่ามันมีคูโบต้า มาปลอม เครื่องของเจ้ามาเฮ็ดให้ชื่อเสียงคูโบต้านี่เสียหายที่มาเฮ็ดมา มันเฮ็ดออกมาแล้วมันบ่ได้คุณภาพแบบนี้นะทุกคน มันบ่ได้คุณภาพคือบริษัทคูโบต้าแท้นะ ก็อยากให้เฮา อัน ศูนย์คูโบต้าแท้นะตรวจสอบเบิ่งว่ามันมีของปลอมมาเห็นแบบมาก๊อปของเจ้าบ่ ก๊อปคือขนาดนี้นี่ ซ้ำบ่นำเอา บริษัทสยามคูโบต้าอีชื่อ อันชื่อบริษัทผลิตนี่ก็ดี มันแม่นบ่ทุกคนของปลอมนะ โอเคทุกคน อ๋อบ่าวหวันลืมทุกคนนะเดี๋ยวสิติด จักให้ทุกคนเบิ่งก่อนสตาร์ทเครื่องมันให้ทุกคนเบิ่งนำกันนะ เริ่มมีอาการเสียงดังได้แล้วทุกคนนะ นี่ ขั้นปกติเนี่ย กำลังตี้เครื่องเดินเบาซำนี้มันก็แล่นขึ้นเป็นสีน้ำเงินและอันนี้ยังสีแดงอยู่เล้งก็ยังบ่ขึ้น เห็นบ่ทุกคนครับยังแดงอยู่เดี๋ยวบ่าวหวันสิเล้งก็เบิ่งนะ เริ่มมีเสียงแล้ว บ่ขึ้นเลยทุกคนแต่ว่าไข่ออกมานี่ลิ้นน่ะดันออกมาอยู่ แต่ว่าดันบ่แห้ง เวลาเราทอดอันนี้อ้อนี่ลิ้นน่ะ เวลาเราแกล้งนะออกมาอยู่ได้นี่ อันเกวัดแรงดันนี่ก็บ่ได้ตายเด้ เกวัดแรงดันนี่ก็ลองเปลี่ยนตัวใหม่มาเซอร์แล้วเปลี่ยนมาเซอร์ก็บ่ขึ้นคือเก่า ว้าวเกตัวนี้ตายไปเอาตัวใหม่มาเซอร์คือเก่า บ่ได้ เริ่มดังแต๊ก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 เลยอยู่นี่มันลิ้นหื้นบ่ถึงมัน